It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกคนนะคะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Be because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกคนนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2021 นะ เรามาดูกันดีกว่าว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งคนที่เป็นคนโสดและก็คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนนะคะ ก่อนจะไปเริ่มต้นกันค่ะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษานะคะ การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆเลยที่จะช่วยให้ทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และอย่างที่บอกไปเราจะเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนนะคะ และจะข้ามไปดูคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ เริ่มต้นจากพลังงานคนโสดเลยที่สัมผัสได้นะคะ พลังงานโดดเด่นมากคือ The Justice นะคะ The Empress แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะ 3ใบตรงนี้นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะมีคนที่เข้ามาในชีวิต และเป็นคนที่เป็นคนของโชคชะตาเลยแหละ คือเขาเป็นโชคชะตาต่อคุณที่จะแวะเวียนเข้ามาหาคุณนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นไปได้มากว่าเขาจะเป็น divine feminine ของคุณ หรือไม่ก็เป็นคนที่ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความจิตใจดี มีความเป็นแม่ มีความอ่อนโยนค่อนข้างสูง เขาอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณ หรือว่าคุณอาจจะรู้จักเขานะคะ ผ่านทางคุณแม่ของคุณเพื่อนผู้หญิง คนที่เป็นผู้หญิงที่จะแนะนำให้คุณได้รู้จักเขานะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณได้เจอผู้หญิงแน่นอนที่จะเข้ามา ถ้าคุณชอบผู้หญิงนะ แต่ถ้าคุณแบบสนใจเพศชาย หรือคุณเป็นผู้หญิงที่กำลังดูอยู่ คนที่เข้ามาเนี่ยจะมีความอ่อนโยน แล้วก็มีความเป็นผู้หญิงค่อนข้างมาก มีความเป็นผู้หญิงคือ เขาจะใช้ intuition มากกว่าที่จะใช้พละกำลัง จะใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าที่จะใช้แบบตรรกะมากมายอะไรเงี้ยค่ะ จะมีความเป็น feminine อยู่ในตัวมากกว่าที่จะเป็น masculine อะไรประมาณนี้นะ แล้วมันมีความเป็นไปได้มากว่าคนนี้จะอยู่ในราศีตุลหรือว่าเป็นคนที่เกิดเดือนตุลาหรือเป็นคนที่ทำงานทางด้านแบบทนายแต่ใช้อารมณ์ เอ้ย แต่ใช้ intuition เป็นหลักมันก็ดูค่อนข้าง weird นิดนึง แต่อาจจะเป็นทำงานด้านกฎหมายหรือข้าราชการอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่อาชีพคือ doesn't need to be like this คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้น แต่ว่า บอกเลยว่าพลังงานของคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่โชคชะตาฟ้าลิขิตส่งมาให้คุณนะคะ และคุณจะได้พบเจอกับเขา และมีโชคชะตาร่วมกันมาค่ะ ทุกวันนี้นะคะ พลังงานของคุณก็คือเหมือนจริงๆคุณก็ต้องการใครสักคนที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ และคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกในการคบคนนะคะ คุณไม่ได้แบบ ใครก็ได้ ขอให้ฉันมีแฟนคุณไม่ใช่สไตล์นั้น แต่คุณจะเหมือนกับว่า จะคบกับคนเนี้ยต้องรู้ก่อนว่าคนนี้เป็นคนที่คู่ควรกับความรู้สึกที่คุณจะมอบให้จริงๆใช่ไหม ไม่ใช่เป็นคนที่ ดราม่าเอาแต่ใจอะไรเงี้ย คือคุณจะดูว่าเขาจะเข้ากับคุณได้หรือเปล่า basically ค่ะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าจะมีคนที่เข้ามาในเดือนมกราคม และมันมีโอกาสสูงมากที่จะเคมีตรงกันคบกันแล้วจะดีนะคะ เป็นพลังงานบวกๆ พลังงานที่ทำให้ยิ้มได้ให้แบบมีความสุขอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นชีวิตก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ เป็นกงล้อแห่งโชคชะตา มีทั้งขึ้นและลงบ้างแต่ในเรื่องของความรักค่ะ มันก็ไม่แย่เสมอไปหรอก ถ้าคุณเคยอยู่จุดที่ต่ำที่สุดในเรื่องของความรักโปรดรู้ไว้เลยว่าตอนนี้กงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านพาคุณนะคะ ไปอยู่ในจุดที่มัน positive ขึ้นที่มันดีขึ้น ที่มันคู่ควรกับคุณ you deserve it แล้วนะตอนนี้ความรักที่ดีกำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหน เพื่อนคนรัก หรือว่าเป็นครอบครัว แต่ว่ามันจะเป็นพลังงานที่บวกที่ทำให้คุณยิ้มได้แล้วก็ joyful นะคะนะ เอาละค่ะ ทีนี้ก่อนจากกันเรามาดูไพ่โลกสวยของควีนดีกว่า ว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ถ้าใครเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะไหนดูซิว่าพลังงานความรักจะเป็นยังไงบ้าง Stay optimistic about your love life นะคะ Positive thinking and faith will bring you romance นะคะ ความคิดบวกค่ะจะ ทำให้คุณนะคะได้พบเจอกับความรัก บางคนเนี่ยอาจจะใช้ตรรกะความคิดมากเกินไปจนลืมที่จะอนุญาตให้ตัวเองนะคะได้ enjoy ไปกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามไพ่เลยขึ้นว่าให้คุณนะคะไม่ต้องใช้ตรรกะมากเกินไป แค่มองโลกในแง่บวกและเชื่อว่ายังไงก็ตามต่อให้คุณเจอความรักที่แย่ขนาดไหน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ และคุณคู่ควรกับความรักเสมอ และความรักกำลังรอคอยคุณอยู่ค่ะ อย่างที่ควีนพูดไปว่าจะมีคนที่เข้ามาในเดือนนี้ และเป็นไปได้สูงมาก ที่เขาจะเป็น past life relationship ค่ะ You have known each other before คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นคนคุยเก่าของคุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่คุณเคยมีความสัมพันธ์ด้วยจากในตอนเด็กๆ ตอนวัยรุ่นเคยคุยกันมาก่อน หรือแม้กระทั่งว่าคนนี้ค่ะ มีความเป็นไปได้สูงมากว่ามี ไม่ใช่มีความเป็นไปได้สูงมาก ต้องบอกเลยว่าคนคนนี้ค่ะ เป็นคนจากในอดีตชาติของคุณที่เคยพบเคยเจอกันมาก่อนนะคะ คุณและเขาเคยเป็นคนรักกันมาก่อน หรืออาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรืออาจจะเป็นแม่ลูกกันมาก่อน แต่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณ พลิกชีวิตของคุณนะคะ จากร้ายให้กลายเป็นดี จาก negative ให้กลายเป็น positive และชีวิตของคุณนะคะ จะหมุนไปในทิศทางที่ positive มากขึ้นและมากขึ้นกว่านี้ อย่างที่ควีนพูดไปแหละว่าคนนี้อาจจะเป็น divine feminine ของคุณก็คือถ้าเป็น twin flame นะคะ ถ้าเป็นในเชิงแบบคนทั่วไปก็อาจจะเป็นเหมือนกับ soulmate ก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของพี่น้องหรือเพื่อนพี่สาวอะไรแบบนี้ได้หมดเลย แต่เขาจะเข้ามามีส่วนที่จะพลิกชีวิตของคุณให้เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีตลอดกาล และว่าคนนี้ค่ะก็จะเป็น new love a new person has start your romantic feeling ค่ะ ก็คือเขาจะเป็นความรักครั้งใหม่สำหรับคุณค่ะ ถ้าเป็นคนเดิมๆที่วนกลับเข้ามาในชีวิต คนเดิมๆคนนี้ก็จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับคุณในฐานะคนรัก รักครั้งใหม่ของคุณที่เราสามารถ rework out กันได้นะคะ และถือว่าเป็นพลังงานที่ดีที่ควีนอยากให้คุณโอบกอดตรงจุดนี้ไว้นะอ่ะก่อนจากกันนะคะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานดีกว่า เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนนะคะ ในเดือนมกราคมจะเป็น The Delicate One นะคะ นี่จะเป็น Strawberry Shortcake Strawberry Shortcake นะคะ เป็นอาหารที่คุณควรงดทานก่อนในช่วงเดือน January ก็คือมกราคมนี้นะคะ แต่สิ่งที่คุณควรทานนะคะจะเป็น มาม่าชีสนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นน้ำอัดลมค่ะ <laughs> สองอย่างนี้ กินแล้วจะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงนี้นะคะนะ ถ้าใครเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไป See you on the next คลิปวิดีโอนะคะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณและเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราจะเริ่มต้นจากพลังงานของคุณ พลังงานของเขา แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนะคะ 2021 เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะ The first one ค่ะคือ The Fool นะคะ King of Wands แล้วก็ Ace of Cups ค่ะ 3 ใบตรงนี้นะคะทำให้ควีนรู้สึกว่าณตรงนี้คือ พลังงานของคุณเนาะจะเป็น The Fool คือคุณดูชิลในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณเป็นคนที่รักอิสระมาก แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่สนุกสนานด้วยนะคะ และบริสุทธิ์ หมายถึงคุณดูใสๆนิดนึง innocent คุณดูสนุกไปกับการใช้ชีวิตกับโลกใบนี้ อาจจะมีเรื่องที่ทุกข์ร้อนใจหรือลำบากใจอยู่บ้าง แต่คุณก็ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันได้ แล้วก็ enjoy ไปกับ journey ของคุณ คุณดูมีความสุขในความสัมพันธ์ ถามว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าคุณต้องการให้ความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆ แม้ว่ามันจะไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร แค่ให้มันสนุกไปกับความสัมพันธ์ แล้วก็ได้โบยบิน ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ได้มีรอยยิ้มให้กันและกัน แค่นั้นคือสิ่งที่คุณต้องการ เรื่องเป็นฟงเป็นแฟนไม่เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแนวแบบ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เหมือนคุณดูปลงตก แต่ว่าภายใต้ความปลงตกนั้นเนี่ย คุณเปลี่ยน mindset บางอย่าง แล้วก็รู้สึกว่า ชิลไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณดูอยากมีความสุขในความสัมพันธ์ อยากจะเก็บเกี่ยวทุกๆ journey ทุกๆ conversation between you guys และ finally แล้วเนี่ย คุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยต้องมาดราม่าหรือว่ามาทะเลาะกัน คุณก็เลยเลือกที่จะแบบ รักอิสระของคุณไป มีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วย ถามว่าคุณคุยไหม ก็คุยบ้าง ตามมารยาทอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือพลังงานของเขานะคะ คือ King of Wands ค่ะ พ่อหนุ่มทรงเสน่ห์นะคะ พ่อหนุ่มของคุณเนี่ยอาจจะทำงานในแนวเป็นแบบสถาปนิกสำหรับบางคน หรือว่า ทำงานเป็นหัวหน้า อะไรอย่างเงี้ยนะ วิศวกร อารมณ์ประมาณเนี้ย แต่คุณรู้สึกว่าคนเนี้ยค่ะ เป็นคนที่มี passion แล้วเขาก็อาจจะชอบความเป็นผู้นำ leader หรือเขาจะเป็น leader เลยก็ได้ แต่ anyways ก็คือเหมือน สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณคือเขารู้สึกว่าคุณก็คือหนึ่งใน passion ของเขาเหมือนกัน ไม่ว่าเขาจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ตาม แต่คุณรู้สึกว่าเขาจะ offer cups มาให้คุณ คือเขาจะ offer จะเสนอ จะยื่นถ้วย จะยื่นความรู้สึกของเขา ออกมาให้คุณ กล่าวคือ in the other words คืออยากจะบอกว่า โอเคเขาอยากที่จะไปต่อกับคุณแน่นอนอยู่แล้ว บางทีเขาอาจจะแบบหมกมุ่นกับการทำงานจนลืมแบบที่จะมาสนใจคุณ แต่ ทุกๆขณะจิตเขานึกถึงคุณค่ะ เขาชอบคุณนะ แล้วเขาก็มี passion ต่อคุณมาก และยิ่งในเดือนมกราคมเนี่ย ยิ่งจะมี passion กับคุณมากขึ้น ยิ่งคุณรักอิสระมากเท่าไหร่ คุณยิ่งทำให้เขาอยากเข้าหาคุณมากขึ้น และนั่นคือ keyword ที่ทำให้เขาอยากจะวิ่งตามคุณ และคุณรู้สึกว่าเขากำลังจะวิ่งตามคุณ เพราะในเดือนมกราคมนี้เนี่ย จริงๆเขาต้องการความสัมพันธ์นะ ต้องการ relationship ที่มันแบบมันจริงจัง มันเป็นแฟน ใช่แล้วเขาต้องการที่จะจริงจังกับคุณ และอาจจะเป็นคุณมากกว่าที่กำลังวิ่งหนีความสัมพันธ์แบบ committed relationship เขาว่าเลือกคุณแล้ว แต่คุณอะ อาจจะเลือกเขาหรืออาจจะไม่เลือกเขาแวบหนึ่งคุณอาจจะไม่เลือกเขาแต่อีกแวบหนึ่งคุณอาจจะเลือกเขาก็ได้ แต่ในเดือนนี้ความสัมพันธ์นะคะ จะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าเคยห่างๆกันไป การเริ่มต้นที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณมากขึ้น คุณจะเข้าหากันมากขึ้นค่ะ เอาคำตรงเนี้ยทำให้คุณรู้สึกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะทั้งคุณและเขาจะ lead ไปสู่ relationship ได้ในอนาคต ซึ่ง relationship ตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในเดือน January or not แต่มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน มันจะเป็น step ทีละ step ทีละ step ไป และคุณรู้สึกว่าเขาจะ ส่งข้อความมาหาคุณ คุณจะได้รับข้อความจากเขา ข้อความดีๆจากเขา หรือเขาจะเผยความรู้สึกที่มีต่อคุณมากยิ่งขึ้นนะคะนะ เอาละค่ะ ทีนี้ก่อนจากกันนะคะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทาน แต่ก่อนจะไปดูไพ่อาหารเนี่ย ต้องมาดูไพ่โลกสวยก่อนนะคะ ไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากเลยที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ ไหนดูซิว่า ไพ่โลกสวยของควีน มีอะไรจะบอกชาวราศีกรกฎบ้างไหม Flirt ค่ะ Extend your light-hearted energy to others นะคะ Oh obviously มากเลยว่าเขาจะเข้ามาหาคุณ ยิ่งคุณออกห่างจากเขา ยิ่งคุณเย็นชาจากเขา ยิ่งคุณแบบรักอิสระของคุณ ยิ่งคุณสนใจเขาน้อยอ่ะ เขาจะยิ่งเข้าหาคุณมากยิ่งขึ้น เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นของขวัญอันล้ำค่า ที่เขาได้รับ และเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไป และเขาจะ come toward you มากยิ่งขึ้น จะ approach to you อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ก็จะมีการแบบ flirt flirt อ่อยๆกัน in this January อย่างที่บอกก็คือเขาอาจจะ offer ความสัมพันธ์หรือ offer อะไรที่มันชัดเจนที่ทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ แต่ในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มันก็อาจจะยังไม่ได้เป็นการผูกมัด committed relationship ซะเลย แต่มันจะเป็นแบบอ่อยๆจีบๆกันไปก่อน แล้วก็มี romantic feeling อยู่นะคะ Your feeling are real and worth exploring ค่ะ คือทั้งคุณและเขาต่างมีความรู้สึกที่โรแมนติกต่อกัน และมันจะเริ่ม shine bright like a diamond มันจะเริ่มแบบสดใสเด่นชัดมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณและเขาได้ใกล้ชิดกันได้เจอกันจริงๆนะคะ หรือว่าได้พูดคุยกัน เวลาได้คุยกันได้เจอกันเนี่ย ทุกอย่างมันจะเริ่มแบบเฉิดฉายมาให้คุณเห็นนะคะนะอ่ะไหนดูซิ last one what do you need to know?
ขึ้นมาหลายรอบแล้ว Pay attention to the red flag. The signs are cautioning you. คุณอาจจะมีเซนส์หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกอะไรบางอย่างได้นะคะ ไม่ว่านั่นจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี จงฟังมันจงสังเกตมันแล้วไปตามหาความจริงว่ามันเป็นอย่างที่คุณคิดหรือเปล่า คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีคนอื่นไหมลองไปสืบดู หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาแอบชอบคุณ แต่เขาไม่แสดงออกก็ต้องมา find out กันทีหลังว่าตกลงแล้วมันคืออะไรนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในช่วงนี้ในเดือนมกราคม ถ้าคุณเห็นสัญญาณบางอย่างจากจักรวาลหรือจับสัญญาณจับทรายอะไรบางอย่างได้ ให้เก็บเอาไว้แล้วมาพิจารณา เพราะมันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าต่อไปแล้ว ได้รู้ว่าต่อไปนี้เนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นไปยังไง หรือเรื่องราวของความรักคุณจะเป็นไปยังไงนะคะ จักรวาลพยายามสื่อสารกับคุณอยู่ คุณอาจจะเห็นเป็นตัวเลข หรืออาจจะเป็น ความรู้สึก หรืออาจจะมีใครบางคนเมสเสจฝากมาบอกคุณ อะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนจากกันอย่างแท้จริงค่ะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานในเดือนมกราคมนี้นะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนค่ะ จะเป็น Strawberry Shortcake นะคะ อันนี้ไม่เสริมดวงค่ะ มกราคมนี้งดทานก่อนนะ แต่สิ่งที่เสริมดวงค่ะจะเป็นมาม่าอบชีสนะคะ แล้วก็น้ำอัดลมค่ะ 2 อย่างนี้นะคะ จะช่วยให้ดวงของคุณเป๊ะปังดังเวอร์ในช่วงนี้ค่ะ ถ้าใครเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you only in the next clip video ค่ะ Bye.